ก็หลังจากถ่ายไอ้ไว้กับไอ้หมี หมาของคุณนะที่เขามาขายขนมปังเรียบร้อยก็อุดหนุนไปแล้วหนึ่งก้อนเดี๋ยวจะพาไปเลี้ยงหมาก้อนไหนครับมาเลยครับเมื่อกี้จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะ อามาหมีไอ้นี่ไว้ไอ้ไว้ มา หมีหมี มานี่มานี่ ตรงนี้เลยตรงนี้เลย ตั้งกล้องก่อนนะครับ อ่ะมา โอ้มีตัวเงินตัวทองด้วย แล้วไอ้ตัวนี้กินไหม ไอ้ตัวเดิมอะกลับมาอีกแล้ว
เออ
<laughs> ตัวเดิม ตัวนี้กินขนมปังไหม
แต่ว่าไม่ค่อยกินหรอก
ไม่ค่อยกิน อ๋อปลากิน
มันจะ
อ่านี่นี่เลี้ยงหมา
มีมันจะงับปลาแล้วแหละ
อ่ะ มา ไอ้หลุดหลุดกล้องป่ะ อ่ะ นะนะช่วยช่วยดูหลังกล้องหน่อยอยู่ในกล้องไหม โบโบโบ อ้าวไม่กินละโบ มันเยอะไปหรือไงฮะ
อยู่อยู่
อ๋อ อ๋อให้มันเยอะให้มันเยอะ มีคนเลี้ยงมันเรื่อยๆแล้วนะเริ่มอิ่มป่ะ <laughs> ไอ้นู่นเองเนี่ยเนี่ย
ก้อนใหญ่เกิน
ตกใจ ไม่ไม่เคยเจอใครให้ก้อนใหญ่
ก้อนใหญ่เกิน
อ๋อตกใจ อ๋อต้องก้อนเล็กๆอ่ะ ก้อนเสร็จนิ้วอยู่ครบนะครับ <laughs> เสียวอยู่ มามี อ๋อมีมีคนเลี้ยงอยู่นะโบโบ พอดีเมื่อกี้เป็นดาราหน้ากล้องสามตัว ตอบแทน <laughs> ไอโอ้โหกินเก่งอะฮะ ไว้ไว้ มาอีกมาโบโบ มีมี มี มี ไม่เป็นไรกินกันฮะ มันเจอตัวเงินตัวเอ้ยนิ้วนิ้วไม่ต้องเอาไป <laughs> เจอตัวเงินตัวทองอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวพามาดู อันนี้นี่นี่ อ่ามีคู่มีคู่
นี่ไง
โยนขนมปังมันไม่กินปลากินแทน ตอนนี้นะ เนี่ย อยู่ในเหตุการณ์ มีหมาสองตัวพ่อลูก ไอตัวนี้เขาบอกว่ามันเชื่องชอบมาเล่นนะครับชอบมาเล่นกับคน เนี่ยเนี่ย เอาไม้เขี่ยอะไรก็ไม่ไป จะชอบด้วยนะมันชอบเนี่ยเออ เนี่ยเนี่ย อ๋อมาอีกหนึ่ง นี่นะดูเมื่อกี้ เลี้ยงหมา อ่ะ มีมี กินกิน อ่ะ ตัวนี้ไม่ชอบกิน โอ้มาตัวนู้นก็ได้น้องมีหลายตัว โอ้ย ไป เอาไหม นี่ ไหนเมื่อกี้น้าเอาไม้ตรงไหนเขี่ยมันครับ น้าน้าช่วยดูกล้องหน่อยผมอยู่ในกล้องไหม นี่มานี่มานี่มา เขาบอกว่ามันชอบเล่น
หมดแล้ว
เหมือนมันไม่คุ้นเคยนะ
เออจะขึ้นละขึ้นละ
ฮะ ขึ้นเหรอ มันมันมันไม่รู้จักผมนะใช่ไหม
เออ ใต้สะพานแล้ว
กลัวมันกลัวนะ มันมันจะกลัวคนแปลกหน้านะ ถ้าเป็นคุณน้าเมื่อกี้นี้เจอมันอยู่บ่อยๆอ๋อต้องค่อยๆเล่น
ต้องค่อยๆเล่นมัน
<laughs> อ๋อไม่คุ้นมันไม่คุ้น เลี้ยงหมาต่อเลยครับหมีหมี หมี บอกกินแล้วเบื่อแล้วอิ่ม <laughs> ต่อไปเลี้ยงปลาครับเลี้ยงปลา ตรงไหนดีตรงนี้ดีกว่า ถอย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  ใกล้ๆเนี่ยนะเอามาไอ้ไว้ ไว้ไว้ เลี้ยงได้มันชอบกิน
ไม่ใช่ละคร มีด้วย
มีมีมี มี
ถุงนี้เดียว
อ๋อกินเนี่ย
อ๋อไล่ตัวไล่ไล่ตะกรวด โอ้เก่งใช้ได้ ขอรูปก่อนนะ เด็กดีพูดบ่อย
โอ้ ไปไหนละ